สวัสดีค่ะ ภาษาน่ารู้กับครูภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูชมพู่ยังพาเด็กๆอยู่ที่คำควบกล้ำค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้นะคะ จากที่คาบที่แล้วนะคะ คุณครูได้เกริ่นให้เด็กๆฟังแล้วว่าความหมายของคำควบกล้ำเนี่ยคืออะไร แล้วคำควบกล้ำมีอยู่กี่ชนิดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆจะต้องมีหนังสือภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาเพื่อที่จะเรียนกับครูชมพู่ในวันนี้นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 71 ค่ะหน้า 71 เด็กๆจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีหลักภาษาน่ารู้นะคะ เป็นความหมายของคำควบกล้ำ แล้วก็มีตัวอย่างของคำควบกล้ำแท้หน้า 71 นะคะ หลักภาษาน่ารู้ค่ะ ก็จะมีความหมายของคำควบกล้ำนะคะ ให้เด็กๆได้ศึกษา ซึ่งคุณครูก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำควบกล้ำเนี่ยก็คือคำที่มีพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกัน กับตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน เวลาออกเสียงนะคะ ก็จะออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นคำเดียวกันนะคะ ก็คือคำควบกล้ำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นอยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวเคียงข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ซึ่งเป็นตัวที่ออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นคำเดียวกันกับพยัญชนะข้างหน้านะคะคำควบกล้ำก็แบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะ ก็คือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะคำควบกล้ำแท้เนี่ยก็คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้นะคะมีรอเรือ ลอลิง และวอแหวนนะคะคำควบรอเรืออย่างเช่นคำว่า ครู คอรออูครู หรือเด็กๆจะสะกดว่าครออูครูก็ได้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเวลาเราออกเสียงเนี่ยคอกับรอจะกล้ำกัน ครูเวลาเราออกเสียงครูเราไม่ออกว่าคะรู ครู เราไม่ออกว่าคูหรือรู เราจะออกกล้ำกันครูนะคะ พร้อมกันเลย เวลาสะกดนะคะ เด็กๆจะสะกดว่าคอรออูครู หรือครออูครูก็ได้นะคะ คุณครูให้ถูกทั้งสองอย่างเลยเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนเนาะ เพราะว่าอย่างที่เด็กๆได้เรียนมานะคะ อาจจะสะกดว่าคอรออูครูนะคะ พอมาถึงคำควบกล้ำเนี่ย คุณครูก็อยากให้เด็กๆทราบว่า2พยัญชนะตัวนี้มันกล้ำกันนะเนาะ เวลาออกเสียงก็อาจจะสามารถออก ครออูครูได้นะคะเป็นเสียงครอก็คือคอควายกับรอเรือเนี่ย อ่านกล้ำกันอยู่ก็คือออกเสียงไปพร้อมๆกันทั้งสองตัวเพราะฉะนั้นจะสะกดว่าครออูครูก็ไม่ผิดนะคะต่อไปคำว่า กราบ กรออาบอกราบ พร้อม พรอมพรไม่โทพร้อม ต่อไปครองคลอองอครอง แปลก ปรอแอกอแปลก ครุย ครออุยอขรุยไม่เอกขรุย ขวักไขว่ ขวออะกอขวัก ขวอไอไขวไม่เอกไขว่ ต่อไปขวัญ ขวออะยอ ขวัญนะคะ คำว่าขวัญเนี่ยเวลาสะกดเนี่ยจะออกเสียง แม่กลนะคะขวอ อะนอขวัญ ต่อไปกวางกวออางอกวาง ทีนี้เด็กๆลองมาดูคำเพิ่มเติมนะคะลองช่วยกันคิดสิคะว่า คำที่ควบกล้ำ กอไก่กับรอเรือจะมีคำว่าอะไรบ้างอย่างเช่นคำว่ากราบ กรุง กราย กรีบ ต่อไปมาดูขอกับรอนะคะ ครุขระ คริบ คอกับรอ ครอบครัว ครู ครุฑ ครีบเป็นต้นค่ะ ต่อไปตอรอนะคะตอเต่ากับรอเรือตรง ตรองเป็นต้นค่ะต่อไปกอไก่กับรอริง กอไก่กับลอลิงนะคะ กลองกล้วย กลบ คอควายกับลอลิงค่ะ คลอง คลุก คลิก เป็นต้นค่ะ ต่อไปผอผึ้งกับลอลิงนะคะจะมีคำว่าอะไรบ้าง ผลิ ผลัก แผล ต่อไปมาดูกอไก่กับวอแหวนค่ะ กวาง กวัก กวาด ต่อไปขอไข่กับวอแหวนค่ะ ขวาน ขวัญ แขวน ข้อควรระวังนะคะ ในคำควบกล้ำเนี่ยคุณครูบอกว่า มีพยัญชนะต้นหนึ่งตัวแล้วนะคะจะควบกับรอเรือลอลิงและวอแหวนนะคะแต่ว่าคำบางคำที่ควรระวังนะคะก็มีอยู่หลายคำเช่นเดียวกันเลยมาดูคำที่หนึ่งเลยนะคะ พรผลกลกรนะคะพรผลกลกรเด็กๆเห็นไหมคะว่า พยัญชนะต้น <laughs> อันนี้เขาไม่เรียกพยัญชนะต้นนะ อันที่2เนี่ยเนาะพรคำว่าพรมีพอกับรอรอเรือตัวนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ เนื่องจาก รอเรือเป็นตัวสะกด เนาะพออรอพรตรงนี้นะคะ ผลก็เช่นเดียวกันค่ะลอลิงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ กลลอลิงตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดกรเหมือนกันรอเรือตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ซึ่งบางทีเนี่ยเด็กๆจะต้องระวังนะคะ พยัญชนะตัวที่2เนี่ยเป็นรอเรือลอลิง หรือวอแหวนก็จริงนะคะ แต่ว่าการทำหน้าที่ของ รอเรือตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่พยัญชนะต้นที่จะเอามาควบกับพอพานนะคะ ซึ่งรอเรือเนี่ยทำหน้าที่เป็น ตัวสะกด ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเด็กๆดูคำแค่ผิวเผินแล้วเนี่ย เด็กๆจะต้องรู้ด้วยว่าพยัญชนะตัวนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะ ต่อไปข้อที่2เนี่ย ควรกับสวยนะคะคำว่าควรเนี่ยคอวอ นะแต่ว่าวอแหวนตัวนี้เป็นสระอัว คออัวรอควรนะคะวอแหวนตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสระอัว ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะคำว่าสวยก็เช่นเดียวกันค่ะ วอแหวนตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสระนะคะ นั่นก็คือสระอัวนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่คำควบกล้ำแต่อย่างใดนะคะวอแหวนตัวนี้ ไม่ได้ออกเสียงควบกล้ำกับคอควายในคำว่าควร และวอแหวนตัวนี้ก็ไม่ได้ออกเสียงควบกล้ำ กับคำว่า สวยของสอเสือของคำว่าสวยนะคะ ต่อไปเด็กๆลองมาดู คำว่าผลิต พลังและพละ ผลิตมีลอลิง พลังมีลอลิง พละก็มีลอลิง <laughs> อยู่ ข้างหลังพยัญชนะก่อนหน้านี้หนึ่งตัวนะคะ แต่ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอาปากกานิดนึง เวลาอ่านออกเสียงผลิต นะคะ อ่าน ผะพยางค์หนึ่งลิตพยางค์หนึ่งพลังก็แบ่งกัน ฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ยไม่ได้อ่านกล้ำกัน จึงไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ พละก็ไม่ได้อ่านกล้ำกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ย คำพวกนี้ผลิตพลังพละเนี่ยเรื่องของการออกเสียงเนี่ยไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ ถึงจะมีลอลิงอยู่ตัวที่2ก็ตามนะคะ อันนี้เด็กๆจะต้องระวังไว้นะคะ เมื่อเด็กๆจะต้องแยกคำนะคะ ครูอยากให้เด็กๆเนี่ยดูองค์ประกอบของคำก่อนว่าพยัญชนะตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นอะไรนะคะ เด็กๆถึงจะ เข้าใจมากขึ้นนะคะว่าเอ๊ะ คำว่าพละมันใช่คำควบกล้ำไหมนะคะเป็นพอกับลอนะคะแต่มันก็ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะเพราะว่าเวลาอ่านเนี่ยเราไม่ได้อ่านกล้ำกันพระอีกพยางค์หนึ่งละอีกพยางค์หนึ่งเวลาเราอ่านพละนะคะเราไม่ได้อ่านพระไปเลยเนาะถ้าเป็นคำว่าพระพอพานรอเรือสระอะอันนั้นเป็นคำควบกล้ำนะคะพระเพราะว่าเราอ่านควบกันนะคะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูคำถามที่คุณครูเตรียมมานะคะคุณครูถามว่าคำในข้อใดไม่ใช่คำควบกล้ำข้อที่1กระเฉก 2. ดนตรีและ 3. จระเข้ ลองมาดูคำแรกก่อนกระเฉกมีคำไหนที่เป็น คำควบกล้ำไหมคะ กระออกเสียงควบกล้ำไหม ออกเสียงควบกล้ำก็คือกกับ รอนะคะกระ เนาะออกเสียงกรออะกระ ฉะนั้นคำว่ากระของคำว่ากระเฉกเนี่ยเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปดนตรีดน ไม่ใช่คำควบกล้ำตรีต่อเต่ากับ รอเรือตรี ตรออีตรีนะคะต่อไปจระเข้ จระเข้เด็กๆดูที่การออกเสียงนะคะจอรอออกอีก พยางค์หนึ่งจอจอนะคะจอระเข้ฉะนั้นเนี่ยคำที่ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ก็คือคำว่า จระเข้นะคะ ตอบคำว่าจระเข้นะคะคำว่าจระเข้ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้มาดูอีกสักข้อหนึ่งค่ะ คำในข้อใดออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกัน คำที่1สวรรค์ สวรรค์ คำที่2สบู่ คำที่3ปรามดูที่การออกเสียงข้อที่1ก่อนสวรรค์ สะกับหวันออกคนละ พยางค์กันนั่นแปลว่า พยัญชนะตัวเนี้ยไม่ได้ออกเสียง พร้อมกัน ต่อไปสบู่ สบู่ ก็ ไม่ได้ออกพร้อมกันต่อไป ปรามปรอ อา บอปราบ คำนี้ปราบนะคะ ปรออาบอปราบปรอ เราไม่ได้อ่านว่าปะลาบนะคะเราอ่านว่าปราบฉะนั้น ปอกับรอตัวนี้เราออกเสียงพร้อมกันเนาะสรุปแล้วคำนี้ ข้อนี้ตอบ ปราบนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักคำควบกล้ำแท้แล้วนะคะ เรื่องของการออกเสียงเนี่ยคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ สังเกต นะคะ องค์ประกอบของคำให้ดีนะคะ ว่าวอแหวนรอเรือลอลิง ของคำนั้นๆเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วเด็กๆก็จะอ่านออกเสียงถูกต้องแล้วก็สื่อสารกับคนอื่นได้ตรงความหมายทั้งการพูดแล้วก็การเขียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ